มาเริ่มประเด็นแรกในวันนี้เป็นเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับที่หลายประเทศกำลังมีการหารือกันอยู่นะครับ
ค่ะมีความเคลื่อนไหวจากฝากฝั่งยุโรปมาฝากกันนะคะประธานาธิบดีฝรั่งเศสเอมานูเอล มาครองได้เป็นเจ้าภาพการประชุมฉุกเฉินร่วมกับบรรดาผู้นำของยุโรปเมื่อวันจันทร์ค่ะเพื่อหารือเรื่องสถานการณ์ยูเครนภายใต้การเปลี่ยนแปลงท่าทีของสหรัฐรวมทั้งคำกล่าวของเจ้าหน้าที่ระดับสูงของอเมริกาที่บอกว่ายุโรปนั้นจะไม่มีส่วนร่วมในการเจรจาสันติภาพที่มีเป้าหมายยุติสงครามในยูเครนค่ะ ชาติที่เข้าร่วมการประชุมครั้งนี้มีผู้นำอังกฤษ เยอรมนี อิตาลี โปแลนด์ สเปน เนเธอร์แลนด์ และเดนมาร์ก โดยมีเลขาธิการองค์การนาโต มาร์ค รูเทอร์ ประธานสภายุโรป อันโตนิโอ คอสตา และประธานคณะกรรมาธิการสหภาพยุโรป เออร์ซูลา วอนเดอร์ไลเอนเข้าร่วมด้วยนะคะ ก่อนหน้านี้ผู้นำในยุโรปหลายคนออกมายืนยันการสนับสนุนต่อยูเครน รวมทั้งนายกรัฐมนตรีอังกฤษเคียร์ สตาร์เมอร์ ที่ยืนยันว่ารัฐบาลของเขาพร้อมส่งกำลังทหารเข้าไปในยูเครนเพื่อรักษาความสงบภายหลังสงครามสิ้นสุดลงผู้นำอังกฤษกล่าวด้วยว่าเป็นสิ่งสำคัญในการป้องกันการรุกรานของรัสเซีย ด้านนายกรัฐมนตรีสวีเดนอูฟคริสเตอร์ชอนกล่าวในวันจันทร์ว่าสวีเดนยังไม่ตัดทางเลือกในการส่งกองกำลังรักษาสันติภาพเข้าไปในยูเครนเช่นกันนะคะด้านประธานสภายุโรปอันโตนิโอคอสตากล่าวเมื่อสัปดาห์ที่แล้วว่าการประชุมด้านความมั่นคงที่เมืองมิวนิกคือการส่งข้อความชัดเจนว่าความมั่นคงของยูเครนและสหภาพยุโรปไม่สามารถแยกจากกันได้และว่าจะไม่มีการเจรจาที่สำเร็จและน่าเชื่อถือและไม่มีสันติภาพในระยะยาวหากไม่มียูเครนและสหภาพยุโรปเข้าร่วมในการเจรจานั้นค่ะ
ครับขณะเดียวกันรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐมาโค รูบิโอเดินทางถึงซาอุดีอาระเบียในวันจันทร์เพื่อร่วมประชุมหารือกับผู้แทนของรัสเซียกรณีการยุติสงครามในยูเครนครับ ทางการรัสเซียระบุว่ารัฐมนตรีต่างประเทศเซอร์เกย์ ลาฟรอฟและที่ปรึกษาด้านการต่างประเทศยูริ อูชาคอฟจะเข้าร่วมการประชุมนี้ที่จะมีขึ้นในวันอังคาร ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์และประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินได้โทรศัพท์หารือกันเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเรื่องการเริ่มกระบวนการเจรจาสันติภาพทันทีนะครับ แต่รัฐมนตรีรูบิโอกล่าวในรายการ Face the Nation ของสถานีโทรทัศน์ CBS ในวันอาทิตย์ว่ากระบวนการสร้างสันติภาพนั้นไม่ได้เกิดจากการประชุมเพียงครั้งเดียวและบอกด้วยว่าเราจะได้เห็นกันในช่วงไม่กี่วันหรือไม่กี่สัปดาห์จากนี้ว่าวลาดิเมียร์ปูตินมีความสนใจในการเจรจายุติสงครามในยูเครนในแนวทางที่ยั่งยืนและยุติธรรมหรือไม่ รูบิโอกล่าวด้วยว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นที่ซาอุดีอาระเบียในสัปดาห์นี้เมื่อการเจรจาที่แท้จริงเริ่มต้นขึ้นยูเครนจะต้องมีส่วนร่วมด้วย ทางด้านรัฐบาลกรุงเคียฟก็ได้ส่งผู้แทนไปยังซาอุดิอาระเบียเพื่อเตรียมการล่วงหน้าสำหรับการเยือนของประธานาธิบดีวลาดิเมียร์เซเลนสกี้ที่จะเกิดขึ้นได้เช่นกันนะครับ โดยในการให้สัมภาษณ์ต่อรายการ Meet the Press ของสถานีโทรทัศน์ NBC ที่ออกอากาศเมื่อวันอาทิตย์เซเลนสกี้กล่าวว่า เราจะไม่ยอมรับการตัดสินใจใดๆระหว่างสหรัฐกับรัสเซียในเรื่องที่เกี่ยวกับยูเครนสงครามในยูเครนเกิดขึ้นกับเราและชาวยูเครนที่เป็นฝ่ายสูญเสียครับคุณนิติการ